รบแล้วค่ะห้าสิบใบแดงรวมกับรอบกลางวันวันนี้เราได้หนึ่งร้อยใบแดงนะคะเท่ากับว่าก็จะรวมได้ สี่ร้อยสามสิบเจ็ดบวกห้าสิบเป็นเท่าไหร่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ดห้าสิบ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดใบแดงค่ะ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะคะ สี่ร้อย แปดสิบเจ็ด สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดใบแดงค่ะขอบคุณนะคะที่ร่วมกันมาทั้งกลางวันแล้วก็รอบกลางวันแล้วก็รอบค่ำนี้ขอบคุณมากนะคะขอให้พ่อเนี่ยพ่อเนี่ยนะค่ายสิบสามใบได้ห้าร้อยใบแดงเพราะฉะนั้นพ่อจะปิดวันที่สองนะคะเผลอๆจะได้เท่ามาลัยบุญร้อยลักบ้านบารมีด้วยพี่นัทประกิตนะ เอาตั้งสัก อีกกี่วันนะ แปดยี่เก้าสามสิบ ที่หนึ่งที่สองอีกห้าวันนะคะเผลอๆน่าจะได้เท่านะคะแต่ห้าร้อยอ่ะน่าน่าจะได้นะพี่นัทประกิตาถ้าอีกสิบสามใบอ่ะมันจะได้ห้าร้อยใบแล้วไงนะพี่ รอคนสวยไลฟ์คุณนุ่นไลฟ์ไหมคะ ไม่ได้ไลฟ์วันนี้ง่วงนอนฟ้าแรงไม่กล้าตื่นเลยง่วงนอนนะคะ คือข้ออ้างแต่ละวันแต่ละวันนะคะไม่ลำด้วย แล้วพรุ่งนี้เจ้าภาพขอให้เต้นแขกด้วย ได้ไหมคะ
ว่าหนูอ่ะจะนอนกินหมูวันนี้หนูจะไม่กลัว
อ่า อ่า แล้วพรุ่งนี้ขอให้เต้นแขกด้วยนะคะเหตุผลฟังขึ้นมาก นะคะ
วันนี้ที่บ้านหนู
ว้าโอ้โห เราจะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะไม่หยุดอะพี่ไปต่อดูว่าพ่อจะได้เท่าไหร่ เอาสัก ครบแล้วค่ะห้าสิบใบแดงรวมกับรอบกลางวันวันนี้เราได้หนึ่งร้อยใบแดงนะคะเท่ากับว่าก็จะรวมได้ สี่ร้อยสามสิบเจ็ดบวกห้าสิบเป็นเท่าไหร่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ดห้าสิบ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดใบแดงค่ะ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะคะ สี่ร้อย แปดสิบเจ็ด สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดใบแดงค่ะขอบคุณนะคะที่ร่วมกันมาทั้งกลางวันแล้วก็รอบกลางวันแล้วก็รอบค่ำนี้ขอบคุณมากนะคะขอให้พ่อเนี่ยพ่อเนี่ยนะค่ายสิบสามใบได้ห้าร้อยใบแดงเพราะฉะนั้นพ่อจะปิดวันที่สองนะคะเผลอๆจะได้เท่ามาลัยบุญร้อยลักบ้านบารมีด้วยพี่นัทประกิตนะ เอาตั้งสัก อีกกี่วันนะ แปดยี่เก้าสามสิบ ที่หนึ่งที่สองอีกห้าวันนะคะเผลอๆน่าจะได้เท่านะคะแต่ห้าร้อยอ่ะน่าน่าจะได้นะพี่นัทประกิตาถ้าอีกสิบสามใบอ่ะมันจะได้ห้าร้อยใบแล้วไงนะพี่ รอคนสวยไลฟ์คุณนุ่นไลฟ์ไหมคะ ไม่ได้ไลฟ์วันนี้ง่วงนอนฟ้าแรงไม่กล้าตื่นเลยง่วงนอนนะคะ คือข้ออ้างแต่ละวันแต่ละวันนะคะไม่ลำด้วย แล้วพรุ่งนี้เจ้าภาพขอให้เต้นแขกด้วย ได้ไหมคะ
ว่าหนูอ่ะจะนอนกินหมูวันนี้หนูจะไม่กลัว
อ่า อ่า แล้วพรุ่งนี้ขอให้เต้นแขกด้วยนะคะเหตุผลฟังขึ้นมาก นะคะ
วันนี้ที่บ้าน
ว้าโอ้โห เราจะหยุดที่ห้าร้อยค่ะ ไม่หยุดอะพี่ ไปต่อดูว่าพ่อจะได้เท่าไหร่ เอาสัก